คุณกำลังอยู่กับผม ราชาโจรสลัดแห่งลุ่มน้ำปิง เต้ซี้ปึ๊กครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วครับ ฤดูแห่งการท่องเที่ยวครับ หลายท่านก็วางโปรแกรมกันไว้แล้วครับ เตรียมตัวออกนอกสถานที่ออกเดินทางกันแล้วครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ท่านจะต้องเตรียมรถให้พร้อมนะครับผมให้พร้อมในการเดินทาง ให้มีประสิทธิภาพไม่ให้ไปตายกลางทางนะครับผม การเตรียมรถให้พร้อมต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้เลยครับผม เพื่อให้คำแนะนำกับท่านไปครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณกฤษทำไมเวลาผมต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับรถ ผมถึงต้องมาหาคุณกฤษคุณกฤษครับ คุณกฤษเป็นใครครับผม
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรายการนะครับที่ติดตามช่องเต้ซี้ปึ๊ก
ครับ
อธิบายนิดนึงนะฮะผมชื่อธนกิจนะครับเรียกเฉยๆว่ากิจได้นะครับก็ปัจจุบันทำอู่ซ่อมรถคลาสสิกนะครับ
ครับ อืมครับ
มาประมาณสิบกว่าปีแล้วแต่ก่อนที่จะทำอู่ซ่อมรถคลาสสิกเนี่ยนะครับผมก็เป็นผู้จัดการศูนย์นะครับในส่วนของอ่า Mercedes-Benz นะครับแล้วก็
ครับผม อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยูนะครับ
ครับ
Nissan แล้วก็ Honda ก็อยู่ค่ายใหญ่ๆมาหลายค่ายนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ประสบการณ์การทำงานก็กว่าสามสิบปีแล้วครับ
ครับ ผมถึงต้องเลือกสรรสิ่งดีๆ มาให้คุณผู้ชมครับ เนี่ยต่อไปก็เราก็คุยกันเรื่องเคล็ดลับรถที่จะเดินทางในหน้าหนาวในระยะทางไกลๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะขับกันตั้งแต่กรุงเทพภาคเหนือกรุงเทพอีสาน ระยะทางมันต้องไกล เราต้องดูแลกันยังไงครับพี่กิต
อ่ะจริงๆมันแบ่งเป็นสอง part นะฮะถ้าเกิดเป็นรถใหม่ๆอย่างของพี่เต้อย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับพี่
ปัจจุบันก็จะเข้าศูนย์บริการนะครับในการดูแลให้ศูนย์บริการตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับซึ่งเขาก็ดูแลค่อนข้างครบอยู่แล้ววันนี้เรามาคุยในส่วนของรถตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นไปแล้วกันเนาะที่แบบต้องมาดูแลนะครับแต่บางคนเอ๊ะแล้วมันดูแลยังไงมั่งอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดจะเดินทางไกลนะครับดูในส่วนของเปิดฝากระโปรงนะฮะดูส่วนของ
เปิดฝากระโปรงดู
อันดับแรกเนี่ยที่สำคัญที่สุดหัวใจคือแบตเตอรี่ถ้าไปที่ไหนสตาร์ทไม่ติดก็กินข้าวลิงที่นั่นนะครับก็เปิดดูในส่วนของน้ำกลั่นแบตเตอรี่ก่อนนะครับหรือว่าเราสังเกตง่ายๆก่อนหน้าที่เราจะเดินทางไกลเอ๊ะรถมันสตาร์ทติดยากไหมเริ่มสตาร์ทอืดไหมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับถ้าตรงนี้มันเริ่มมีอาการหรือว่าอะไรต่างๆตรงนี้นะครับถ้าตรวจเช็คไม่เป็นก็เข้าอู่แถวบ้านนะครับหรือว่าให้ทางด้านของศูนย์บริการช่วยดูนะครับแบตเตอรี่ก่อนอันดับแรกอันดับสองก็มาดูเรื่องของอ่าที่บ้านเวลาเราจอดรถนะครับมีน้ำมันอะไรรั่วใต้ท้องรถไหมการรั่วซึมต่างๆนะครับแล้วก็มาวัดในส่วนของระดับน้ำมันเครื่องนะครับในส่วนตรงนี้อันนี้สำคัญเกิดไม่ได้สังเกตเลยโอ้โหมีน้ำมันอะไรอยู่ที่โอ้โหรั่วเต็มอะไรเต็มพื้นบ้านไปหมดปรากฏว่าขับไปปั๊บน้ำมันเครื่องมีน้อยรถ
อืม <laughs> ครับ อืม
overheat ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ได้รับความเสียหายได้อันนี้คือส่วนที่สองถ้าทำเองไม่ได้นะครับ
อืม ครับ แบตเตอรี่เครื่องยนต์
ใช่ครับการรั่วซึมของท่อต่างๆหรือน้ำต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับอันดับที่สามนะครับรถเก่ามีอยู่สองเรื่องหนึ่งความร้อนกับเรื่องแอร์
ครับ
แอร์ไม่เย็นก็เข้า <laughs> ครับเข้าอู่ก่อน
ใช่ใช่
นะครับ ไม่งั้นนี่ขับไปนี่เดี๋ยวหงุดหงิดนะฮะอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่าย
ครับ ครับ ครับถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวแต่ว่ากลางวันมันก็ร้อนอยู่
นะฮะ ถูกต้องนะครับ
ดูเรื่องไฟฟ้าในรถยนต์ก็คือแบตเตอรี่
ใช่ครับ
แล้วก็ดูเรื่องของเหลวน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เช็คอ่าแอร์เช็คอ่าความร้อนนะครับพี่ต่อไปเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่ติดพื้นแล้วก็เรื่องของอันนี้ผมเน้นเลยนะครับ เรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่
ครับ
ลมยางสำคัญ นะครับ
อืม
เวลาเราสังเกตง่ายๆนะครับ รถเนี่ยนะฮะ เวลารถเหมือนกับวิ่งกินซ้ายกินขวาลมยางอ่อนก็มีส่วนนะ
อืมครับ
ถ้าลมลมยางมันอ่อนปั๊บรถก็อาจจะวิ่งกินซ้ายได้กินขวาได้นะครับ
ครับ
โดยทั่วไปแล้วนะครับ ลมยางของรถทั่วไปนะฮะก็อยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
อืม
นะครับ อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากรู้นะครับ ตรงบริเวณข้างประตูนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ๆเปิดมามันจะมีอยู่ด้านข้างคนขับ
ครับครับ
เขาจะมีพิกัดบอกนะครับ มีสเปคบอกตรงนั้นด้วย
อืม ประมาณเท่าไหร่เราต้องเผื่อไว้ไหมพี่สภาพยางมันแล้วแต่สภาพยางไหมพี่
ใช่ครับ อ่ามันก็เป็นไปได้สอง สองส่วนนะครับ ถ้ารถที่วิ่งอยู่ในเมืองปกติเราก็เติมตามสเปคนะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งแบบทางไกลยาวๆ ร้อนๆอ่าลมยางนะครับ เนื่องจากมันเป็น pressure พี่ เวลาวิ่งปั๊บเนี่ยมันจะมีการขยาย
อ่าครับพี่ ครับ
ตัวของอากาศ แล้วก็มีการเติมลมยางมากขึ้นนิดนึง ปกติเติม สามสิบ แล้วก็อาจจะเติมเป็นสามสิบสาม
อืม
หรือ สามสิบห้า ป้องกันการขยายตัวเป็นการระเบิดของยางครับ
อืม
อันนี้
เอ้าพี่ความเข้าใจของผมคือเราต้องเติมอ่อนเพื่อมาให้มันขยายไม่ใช่เหรอพี่
ครับ สมมุติ
อันนี้
อย่างนี้ครับ มันเป็น space ของมันสมมติว่าการรับลมยางของรถรุ่นนี้มันได้อยู่
ครับครับ
สี่สิบ แต่พี่เติมไปสัก สามสิบห้า แล้วใช่ไหมครับ
อืม
การขยายตัวมันก็แรงดันมันก็น้อยลง
อืมครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเจอกับสภาพถนนสภาพถนนบางทีร้อนจัด
ครับ
เวลาตอนผมเอาตอนอยู่ศูนย์บริการเนี่ย มีการส่องภาพไปที่พื้นถนนเนี่ยมันเป็นพื้นขรุขระ แล้วก็ความร้อนสะสมต่างๆ
ครับครับ
มันมีผลหลายๆเรื่องนะครับ ที่จะทำให้นะครับวิ่งวิ่งอยู่แล้วแรงดันลมยางเนี่ยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่อันนี้เพื่อเป็นการเพิ่มนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเอฟเฟกต์ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ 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 แสดงว่าเผื่อมากสักนิดดีกว่าเบา
ใช่ครับ ใช่ ดีกว่าครับยังไงก็ดีกว่าถ้าลมยางอ่อนยังไงก็กินน้ำมันครับ
ดีกว่านะครับโอเคครับ ครับ
พี่พี่สังเกตไหม
ครับครับ
เวลารถพี่ลมยางอ่อนพี่ลองไปเข็นดูดิ
อืมใช่ใช่ครับพี่เวลาเข็นเออลมยางอ่อนเข็นหนักแต่ลมยางแข็งเข็นง่าย
พี่ว่าเข็นหนักขึ้นไหม ครับ ใช่ ใช่ไหม ประหยัดน้ำมันด้วยไหม
นี่แหละอืมครับครับ
อย่างนี้ ต้องไปดูนะครับ
ครับครับ
อ่า เรื่องลมยางถัดไปเรื่องที่ห้าเรื่องของระบบเบรก
ครับ ระบบเบรก
ที่ผม ผมให้ความสำคัญที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ทุกครั้ง
ครับ
ระบบเบรกอะไรต่างๆควรตรวจเช็คด้วยนะครับ
เราสังเกตเองได้ไหมครับพี่
นะฮะ เออสังเกตเองได้ไหม รถรุ่นใหม่ๆ หรือว่าทุกรุ่นมันจะมีตัวตัวเตือนผ้าเบรกอยู่ เวลาวิ่งไปปั๊บมีเสียงดังผิดปกติดังอี๊ดยาวๆ หรือว่าเวลาเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ย แสดงว่าเบรกของคุณเนี่ยมีอะไรผิดปกติละนะครับควรเข้าศูนย์บริการหรือว่าเข้าอู่ข้างบ้าน
อืม อืมครับพี่ อ่าครับ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวจบแล้วมีพิเศษให้นะฮะมีมีมีพิเศษให้อันนี้สำหรับรายการเต้ซี้ปึ๊กโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนิดนึง
ครับครับ ครับครับ ครับผม อ่า
ครับ
มีอะไรอีกครับพี่นอกจากอ่าเรื่องของลมยางเรื่องของเบรก
อ่า พอเรื่องของเบรกเสร็จปั๊บ อีกสองเรื่องที่สำคัญนะ
ครับ
ระบบไฟส่องสัญญาณ ที่ว่าสำคัญนะเวลาวิ่ง
อืม ครับหน้าหนาวด้วยหมอกด้วยนะพี่
วิ่งไปปั๊บ ปรากฏว่าไฟเลี้ยวไม่ติด
เออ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 ครับพี่
<laughs> จะเลี้ยวเขาไม่เห็น นะฮะ ไฟหน้าเปิดจะกระเตาะไฟว่าเออเฮ้ยขอสัญญาณฉุกเฉิน
อืมอืม
ไม่ติด เพราะฉะนั้นระบบไฟ ส่องสว่างรอบคัน หรือระบบ
ครับ
การขอความช่วยเหลือสำคัญ อันนี้ อันนี้
อืม
อันนี้ห้ามห้ามละเลยนะครับ
ใช่ครับ
หลอดไฟอะไรขาด
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งไม่มีใครเห็นหรอกครับ หลอดไฟเบรกตัวเองขาด นึกออกไหม
อืมใช่ใช่พี่
ถ้า
ครับ
ถ้าวิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าไม่มีคนช่วยดูก็ถอยหลังเข้ากระจก หรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นแล้วลองเหยียบเบรกดูนะครับก็จะมีการสะท้อนของภาพด้านหลังนะฮะ
อืม ครับ ถอยหลังเข้ากำแพงก็ได้นะพี่นะ
ครับ ใช่ครับ แล้วลองสังเกตดูว่าไฟเบรกเราติดครบไหม
อ่า อืมอืม
บางคนมีคำถามผมมาอันเนี้ยนิดนึง เขาบอกทำไมหลอดไฟเบรกขาดคู่เลย พี่ว่าเป็นไปได้ไหมหลอดไฟเบรกขาดคู่
เออผมเห็นน้อยมากนะพี่
ครับ
แต่ก็เคยเห็น
ทำไมรู้ป่ะ คืออย่างนี้มันไม่มีใครไปมองข้างหลังรถตัวเอง ว่าไฟเบรกขาดไหม บางคนน่ะ ข้างนี้ขาดนานแล้ว
อืม
แต่ข้างนี้ยังไม่ขาด
อืม
สักพักหนึ่งไอ้ข้างนี้ขาดด้วย ทีนี้ขาดคู่เลยมองไม่เห็น
อ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เองครับครับครับ
นึกออกไหมมันเป็นอย่างนี้ ใช่ครับลักษณะนี้นะฮะ ครับ
แล้วอ่ามีอะไรเสริมอีกครับพี่กิตนอกจากเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของเช็คเบื้องต้น
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ณตอนนี้ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็จริงแต่บางทีมันก็มีเอฟเฟกต์อย่างเนี้ย
ครับ
ช่วงนี้ฝนตกที่ว่าจริงไหม
ครับอ๋อใช่ใช่
อยู่ดีๆฝนน้ำตกได้
เออเพราะฤฤดูกาลมันเริ่ม
ใช่ ยางปัดน้ำฝนสำคัญ
อืม อืม
นะครับดูเรื่องของยางปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ตรงนี้ขับรถไป เจอสภาพไม่ดีอากาศฝนตกหนักปัดน้ำฝนไม่เห็น
อ่า
อันนี้ก็อันตรายนะฮะ
ครับ
ตรงนี้
เพราะบางทีเดี๋ยวนี้นะพี่เราขับผ่านหมอกหมอกมันก็เกาะเต็มนะพี่
ครับ ใช่
บางทีก็มองไม่เห็นครับ
ทำไมผมถึงบอกว่าระบบแอร์สำคัญตั้งแต่หัวข้อที่สามเลยไหมเพราะว่าพอวิ่งอากาศหนาวพอเจออากาศหนาวเสร็จปั๊บ
ครับเอาย้อนกลับมานิดนึง
ระบบแอร์ปรากฏว่ามันไม่ไม่เสถียรหรือไม่ทำงาน ข้างในเป็นฝ้าหมดเลยพี่ จริงไหม
อ๋อจริงจริงจริงครับพี่
ใช่ไหมฮะหรือฝนตก โอ้โห ข้างในเป็นฝ้ามองไม่เห็น
ครับครับฉะนั้นระบบแอร์ก็สำคัญครับผม
นะครับตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตมากเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับพี่กิตมีอะไรฝาก
อ่ะ อ่ะ ทีนี้พิเศษสุดตรงนี้นะครับ
อืม
เป็นใบที่ผมได้ทำเองมาในส่วนของการตรวจเช็คที่ที่อู่
อ่าเดี๋ยวให้ดู
ที เอ็น เค นะครับ การตรวจเช็คต่างๆนะครับ เรื่องของการตรวจเช็คระดับของดอกยาง หรือว่าผ้าเบรกหรือว่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ ผมทำไว้ให้ลูกค้าและ ใครก็อยากจะเช็คถ้าลูกค้าของทางรายการนะครับ เต้ซี้ปึ๊กนี่นะครับ ต้องการตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่เต้ไว้นะครับ
ครับ คอมเมนต์มาละกันคอมเมนต์แล้วส่งอีเมลมาเดี๋ยวผมส่งอ่าตัว
นะครับ
checklist ให้นะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่กิตมากนะครับพี่กิตครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยินยินดีครับ
และคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย World Classic Shine นะครับดูแลรถคุณเหมือนเพื่อนครับผมขอบคุณมากครับ